บรรยายอีก สิบ ข้อบวกหนึ่งที่เป็นแจ็คพอตข้อนี้ ใช้เวลาทั้งหมด สาม ชั่วโมงนะคะ เอ่อ สุจิราตัวขึ้นมาไหมหรือเพื่อนฝากเราไว้ เพื่อนไม่ขึ้นมาใช่ไหม เพราะฉะนั้นเพื่อนไปตามจากเราเองนะ หรือใช่ค่ะ หรือหรือตามเพื่อนแล้วเพื่อนมาลองดูนะอาจารย์ไม่แน่ใจเพราะอาจารย์บอกเขาว่าตอนท้ายคาบอาจารย์แจ้งให้
เขาต้องไปเข้าครัว
อ่าอ่าค่ะ ทีนี้ในข้อที่เป็นข้อช้อยสามสิบห้าข้อ ก็ อืม ต้องบอกรายละเอียดไหมเนี่ย
บอกค่ะ
เอ่อ แบคทีเรียสำคัญในการหมักก็คือแลคโตบาซิลลัส แล้วก็อะซิโตแบคเตอร์ สองตัวนี้มีคุณสมบัติยังไงนะคะ อันนี้นะ มีสองตัวก็คือแลคโตบาซิลลัส กับอะซิโตแบคเตอร์ สองตัวนี้มีคุณสมบัติหลักในการหมักอย่างไร หนูก็ไปเลือกตอบเอา แล้วอาหารที่มันเปรี้ยว มัน มันเปรี้ยวมาได้ยังไง อ่ะ ไปตอบเอา นี้ผ่านไปแล้วสี่ข้อ
เดี๋ยวกู เดี๋ยวกูลง YouTube ให้
วัตถุดิบในการผลิตพวกเบียร์ พวกสาโทอะไรพวกนี้ค่ะ ที่อาจารย์เกริ่นนำไปในตอนแรกๆ ยีสต์ต่างๆ สายพันธุ์อะไรที่ใช้ในการหมักเบียร์ หมักไวน์นะคะ สุราวิสกี้ พวกนี้ เพราะฉะนั้นหนูดูให้ดี ถ้าหนูตอบวัตถุดิบหลักเหล่านี้ได้ หนูก็จะตอบข้อสอบประมาณ เจ็ด ข้อได้ ใน ใน ในนี้นะ ต่อไปอาจารย์ย้ำไปแล้วเรื่องกลูเตน ประกอบไปด้วยโปรตีนกี่ตัว
สอง
สองตัว กลูเตนินกับไกลอาดินนะคะ สิ่งสำคัญที่เกิดในกระบวนการหมักตอนที่หนูทำขนมปังเป็นผลพลอยได้ที่เกิดขึ้นจากการบ่มขนมปังด้วยยีสต์คืออะไร ลองไปดูนะคะ คืออะไรเอ่ยไม่รู้ หลังจากที่หนูบ่มขนมปังด้วยยีสต์เนาะ ก็จะมีผลผลิตที่ได้ที่เกิดขึ้นในกระบวนการบ่มขนมปังเป็นผลพลอยได้มา เนาะ
บ้านเลย
ต่อไป เราเรียนแล้วเต้าหู้ยี้กับเทมเป้ มันมีความแตกต่างกันในรูปแบบไหนนะคะ ลองไปดูไม่ว่าจะเป็นเรื่องเชื้อเรื่องการหมักหรือเรื่องวัตถุดิบ เนาะ อันนี้ไปแล้ว สิบ ข้อ เทมเป้มีประโยชน์อย่างไร กินแล้วมันเป็นยังไง กินแล้วเป็นไงคะ เทมเป้ ท้อง ท้องอืด ท้องเลยนะ กินแล้วเป็นไงเทมเป้ กินแล้ว ท้องไม่อืดเพราะ เพราะเอนไซม์อะไรหรือเพราะในถั่วมีอะไรไปดูนะคะ โอเคนะ ไม่ย้ำแล้วนะ หนูไปดูนะ อ่ะทีนี้ สิบเอ็ด ข้อจบเรื่องของการหมัก ต่อไปข้อ สิบสอง ไปจนถึงข้อสุดท้ายจะเป็นเรื่องของไวน์ทั้งหมดนะคะ เริ่มที่ข้อ สิบสอง องค์ประกอบของไวน์ อาจารย์ย้ำไปแล้วที่เป็นภาพแผนภาพวงกลมนะคะ เพราะฉะนั้นไปดูดีๆ ไม่รู้ถามว่าอะไรแหละ ในวงกลมที่เป็นมีน้ำมีสารประกอบใดๆเกิดขึ้นนะคะ ต่อไป total soluble solid ที่เราใช้ refractometer ส่องกัน จำได้ไหม อ่ะ total soluble solid พวกนั้นนะคะ เราวัด แล้วมันมีความสำคัญยังไง ทำไมคะ เราถึงต้องวัดตัว total soluble solid หนูไปดูนะ ทำไมเราต้องวัด ทำไมคะ ทำไมต้องวัด total soluble solid เพราะ อ่ะ ไปหาคำตอบเองงั้น เงียบกริบ ทีนี้ เครื่องมือที่ใช้วัด total soluble solid เราเรียกว่า เรียกว่า
รีเฟคเตอร์สโคป
เครื่องมือวัด total soluble solid เราเรียกว่า
อิเล็กโตรสโคป
เอาตายสลืมสลือเบลอไปหมดแล้ว เครื่องมือที่วัด total soluble solid เรียกว่า refractometer จำได้ไหม อ่ะ ทีนี้องุ่นที่เราทำไวน์มีกรดอะไรเป็นองค์ประกอบอยู่บ้าง หนูไปดูนะคะ กรดอะไรที่มีอยู่เยอะในในองุ่นที่เราทำไวน์ Maceration มีความสำคัญยังไงกับกระบวนการนี้ แล้วมักนิยมในไวน์ประเภทใด Maceration คะ วันนี้มีคนพูด Maceration ไปด้วยนะ มีความสำคัญกับไวน์ประเภทไหนลูก Maceration
เรดไวน์
ไวน์แดง เพราะเขาเราต้องการ
สี
สีถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น Maceration ทำไปเพื่ออะไรและสำคัญกับไวน์อะไร หนูไปดูให้ดีในรายละเอียดนะคะ กระบวนการใดที่เป็นกระบวนการ Secret ของไวน์ โดยเฉพาะไวน์แดงที่เป็น Wine Maker Secret หนูจำได้นะ ที่เป็นความลับของเขาอะค่ะ Wine Maker Secret คือกระบวนการไหนที่เขาเรียกว่า Wine Maker Secret อ่ะ ทีนี้กระบวนการ Maceration เมื่อกี้ที่อาจารย์พูดไปต่อไปก่อนจะเริ่มการหมักหรือ pre-fermentation มันมีความแตกต่างอย่างไรกับกระบวนการหมักโดยทั่วๆไป แล้วมันสำคัญยังไง ไปดูนะคะ pre-fermentation ก่อนที่จะเริ่มการหมักจริงๆ มันมีความสำคัญอย่างไร แล้วมันเป็นยังไงนะคะ อ่ะทีนี้จำกราฟได้ไหมที่เป็น pigment seed tannin skin tannin จำได้ไหมคะ อ่ะกราฟนั้นไปดูดีๆ ก็จะมีการถามว่าอะไรออกมาก่อน อะไรออกมาหลัง โอเคไหม ปฏิกิริยาที่ทำให้เกิดสีน้ำตาล เกิดจากเอนไซม์อะไรคะ เอนไซม์อะไรคะ เอนไซม์ polyphenol oxidase อ่ะไป แล้วก็สารต่างๆที่ต้องเติมลงในไวน์จำได้ไหม มี แดป ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ แดปเติมไปเพื่อ เป็นแหล่งอาหาร ซัลเฟอร์ไดออกไซด์เติมไปเพื่อ ลดปฏิกิริยาการเกิดสีน้ำตาลนะคะ อุณหภูมิต่างๆในการหมัก ไวน์ขาวใช้อุณหภูมิต่ำ ไวน์แดงใช้อุณหภูมิสูง ต่ำคือเท่าไหร่ สิบถึงสิบห้า องศา สูงคือเท่าไหร่ ยี่สิบ ยี่สิบห้า องศานะคะ เหตุผลทำไมไวน์แดงเราต้องใช้อุณหภูมิสูง ทำไมคะ เพื่อเราต้องการสกัดเอาสีออกมานะคะ หมดหรือยัง สามสิบห้า ข้อ อ่ะ ไวน์ที่เราหมักที่อุณหภูมิต่ำ ทำไมต้องหมักที่อุณหภูมิต่ำคะ เพื่อ ทำไมต้องหมักที่เย็นที่ สี่สิบห้า องศา ทำไมคะ เพื่อรักษากลิ่นและรสเอาไว้ให้มันเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วถ้ากระบวนการหมักมันหยุดชะงัก หรือเป็น stuck fermentation ที่เราเรียนไปแล้ว
มาดูหน่อยดิเขาถ่ายอะไรบ้างมึงดูที่ถ่ายอ่ะ
สิ่งนี้เมื่อมัน stuck fermentation มันเกิดอะไรขึ้น
ดูที่ถ่ายดิ ไอ้ที่มันถ่ายเนี่ย เออ
ให้กูส่งให้ไป
เมื่อ stuck
ไม่ไม่กูถ่ายนี่อยู่
หยุดชะงักไปเลย มันเกิดอะไรขึ้น น้ำตาลเหลือเยอะ แอลกอฮอล์เกิดน้อย อะไรก็ว่ากันไปนะคะ ลองไปดู ต่อไป
ไอเนี่ยนะ
อืมอืม
killer yeast
มาดูดิ
จำได้ไหม killer yeast เป็นยีสต์นักฆ่า ยีสต์นักฆ่าผลิตอะไรออกมา ทำลายยีสต์ด้วยกันเอง โปรตีน อ่า โอเค กระบวนการ ออโตไลซิส จำได้ไหม ย่อยสลายตัวเอง เกิดกับการบ่มตะกอนยีสต์ พวกนี้มักจะใช้กับไวน์ประเภทใด ลองไปดูนะคะ ตัวที่เป็น ออโตไลซิส นะ คือการย่อยสลายตัวเองของตะกอนยีสต์ มักจะเกิดขึ้นกับไวน์ประเภทใดนะคะ แล้วก็ไวน์แต่ละชนิดที่ทำจากองุ่นมันจะมีรสกระด้าง การที่มันมีรสกระด้างมาจากกรดอะไรคะ กรดอะไรที่ทำให้ไวน์มีรสกระด้าง กรดซิตริก กรดมาลิก พวกนี้นะคะ แล้วถ้ารสนุ่มล่ะ ก็เป็น แลคติก โดยใช้เทคนิคกระบวนการที่เรียกว่า malolactic fermentation อันนี้ปาเข้าไปประมาณ สาม ข้อ อ่ะ เมื่อกี้แลคติกเราก็น่าจะได้คำตอบมาตอบอาจารย์แล้วนะ ว่าทำไมยีสต์มันไม่ย่อยแลคติก ต่อไป ไวน์ขาวกับไวน์แดงมันต่างกันตรงไหน อาจจะมีหลายอันในให้เลือกตอบ เพราะฉะนั้นหนูเลือกตอบให้ถูกไม่ว่าจะเวลาในการบ่มอุณหภูมิในการบ่มเวลาในการหมักสารสกัดที่ได้ ก็ไม่รู้ว่าข้อ choice ที่หนูจะตอบว่ามันต่างกันยังไงหนูไปเลือกนะคะ ทีนี้ไม้โอ๊กทำไมเราต้องบ่มในถังไม้โอ๊กไปหาเหตุผล ถามสแตนเลสทำไมต้องบ่มในถังนี้ไปหาเหตุผลทำไมคะไม้โอ๊กบ่มทำไมเพื่อเพื่อเพื่อให้ได้กลิ่นรสของ
The fuck
ไม้โอ๊กแล้วถ้าถังสแตนเลสอะ
อันนี้อะไรวะ
เพื่อให้มันคงรสที่เป็นธรรมชาตินะคะ
เฮ้ย นี่คืออะไร ยิน
หมดแล้วมั้งสามสิบห้าข้ออ่ะทีนี้เป็น fining กระบวนการสุดท้ายที่ทำให้ไวน์ใสจำได้ไหมการกรองอ่ะเราใช้อะไรบ้างจำได้ไหมคะมีไข่ขาวกับ
หรือเบียร์วะ ดูกัน
กับ
เบียร์เบียร์
เบนโทไนท์จำได้ไหมคะอ่าเพราะนั้นนี่เป็น fining นะคะและข้อสุดท้ายเราใส่แก๊สไนโตรเจนหรือแก๊สเฉื่อยลงไปที่ปากขวดเวลาเรากรอกลงไปเพื่ออะไรคะเพื่ออะไรเราใส่ลงไปเพื่ออะไรใส่แก๊สเฉื่อยหรือใส่แก๊สไนโตรเจนลงไปที่ปากขวดก่อนจะปิดฝาคอร์กเพื่ออะไรคะ
ดันออกซิเจนไว้
เพื่อ เพื่อ
ดันออกซิเจนจากข้างนอกไว้
เพื่อกันออกซิเจนไม่ให้ลงไปทำปฏิกิริยากับน้ำไวน์ในขวดและเกิดปฏิกิริยา browning reaction เพราะฉะนั้นตัวนี้จะช่วยชะลอหรือยับยั้งไม่ให้เกิดการเปลี่ยนสีของน้ำไวน์ขณะบรรจุขวดและขวดก็ควรเป็นสีชาโอเคไหมคะอันนี้ไปต่อนะอันนี้หมดแล้วสามสิบห้าข้อที่เป็น point แบบ